Chainsaw Man Anime Dimension Simulator <laughs> คราวก่อนมึงอัปเดตเดนจิกับโปจิตะเวอร์ชั่นล่างไร้วิญญาณลอยต่องแต่งโคตรอุบาท <laughs> มาไม่ใช่เหรอวะ ตอนนี้มึงอัปเดตอีกแล้วเหรอ Chainsaw Man อย่าบอกนะมึงอัปเดตตัวละครแบบพาวเวอร์จังมากิมะอะไรเงี้ยเหรอ <laughs> แบบหมาหลอกแดกตังออนไลน์มาอีกแล้วท่านผู้ชม อยู่กูเองฮะสิสุดหล่อมาตายควันตะลึงนะครับ <laughs> เราอยู่กันในเกม Anime Dimension ครับผมเกมหลอกแดกตังออนไลน์นั่นเองฮะมาอีกแล้วครับผมมากูเสียตังค์เล่นอีกแล้ว <laughs> ไหนดู game pass ดิเออกูซื้อหมดทุกอันอะไอชิบหาย ตูมร้านระเบิดและที่ลาวาบัคร้านรับเติม Robux สุดเฟี้ยว rate โคตรสูงของโคตรดี ไม่โกงแน่นอนพันเปอร์เซ็นต์แถมยังรับกด game pass อีกเป็นร้อย map เช่น Blox Fruits คิงสังกะสี ออสตุย ยังไม่จบนะไอ้น้องยังมีไอดีไก่ตันขายอีกด้วยสำหรับคนที่อยากจะเป็นเทพเจ้าเร็วๆ ไม่ซื้อวันนี้เลยจะซื้อวันไหนไปซื้อได้แล้วที่ลาวาบัคลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะครับ แต่ก่อนจะไปเริ่มกันนะท่านผู้ชมนะ เข้าสู่ช่วงโฆษณา map ตัวเองครับผมนะ นี่เลย Anime Design อัปเดตล่าสุดคือเลนโกคูนะครับ เข้ามาใน map ก็จะมีตัวละครมากกว่า ห้าสิบสาม ตัวแล้วท่านผู้ชมนะ เออพวกมึงใครที่ชอบคอสเพย์ก็สามารถมาหาของแต่งตัวในนี้ได้นะครับ ของในนี้นะครับ ถ้าเราชอบตัวไหนเราก็เลียนแบบตัวนั้นเลย สมมุติว่ากูชอบโกดีโรเจอ มันรู้สึกเกเรดีกด E ครับผมสามารถทดลองใส่ดูก่อนได้อย่างนี้นี่โคตรเท่ ถ้ารู้สึกว่าถูกใจอยากจะเอาตัวละครนี้ไปเล่น map อื่นนะฮะท่านผู้ชมกด E ครับผม และสามารถกดซื้อของในนี้ได้เลยนะฮะ ของทุกชิ้นที่ซื้อใน map นี้นะครับ จะเด้งเข้าสู่อวตารของเราทันที เหมือนล่าสุดกูเพิ่งจะซื้อนี่เลยฮะออลูไมโตไปนะครับของทุกชิ้นที่ผมเคยซื้อไปหมดแล้ว พอเราไปเช็คในหน้าอวตารของเรานะครับ ของที่เราเคยซื้อนี่ฮะมันก็จะอยู่ใน map ของเราเลยนะ อัปเดตทุกวันวันละหนึ่งตัวละครนะท่านผู้ชมนะเออใครสนใจนะครับ อยากจะมาลองแต่งคอสเพย์นะครับ ก็เข้ามาใน map ผมได้ ลิงก์อยู่ด้านล่างนะจ๊ะฝากด้วยโฆษณาเสร็จแล้วท่านผู้ชมไป let's go เข้าเกมกันดีกว่า เข้ามาในตัวเกมแล้วฮะโอ้โหวัยรุ่นเดนจิกูยังมีเหมือนเดิม แม่งเลื่อยโคตรยาวมึงเดินยังไงวะเนี่ยเดินไม่ชนเสาเลยวะมึงต้องกะกี่เมตรเนี่ยมึงดูดิชนเสาเลยอ่ะเอ้ย ก่อนอื่นใส่โค้ดกันก่อนนะท่านผู้ชมได้ข่าวว่ามีโค้ดมากมายเลยใครจะใส่ตามกูก็ได้นะเชงชองแมงสองนี่เลยได้เหี้ยอะไรไม่รู้เยอะแยะแต่ไปไก่ ไม่สนใจอยู่ละ เออกูใส่ใส่วัวครับท่านผู้ชมตอนนี้ขออนุญาตใส่รัวๆก่อนนะฮะเพราะว่า <laughs> นานๆเราเล่นทีครับเราเล่นเฉพาะตอนนี้มันอัปเดตเท่านั้นแหละและเลเวลกูก็ไม่ไปไหนเลยฮะเอออยู่เท่าเดิมครับผมด่านก็อยู่เท่าเดิมไปแม่ง ไม่ <laughs> ได้เล่นจริงจังขนาดนั้นโอเคใส่ก้นรัวๆใส่ก้นรัวๆบ้าโอ้โหดีได้ส้นตึกอะไรไม่รู้เยอะแยะท่านผู้ชมวัดด้วยคูณสองประมาณแปดล้านวันแล้วเนี่ยโอเคมาดูที่ shop กันดีกว่าครับผมนี่เฮ้ยมากี่มา limited เอ้ย limited ด้วยฮะแปดสิบวันครับผมในราคา สองพัน Robux ฮะ และก็ นี่น้องพาวเวอร์จัง ราคา หนึ่งพันหกร้อย ก็ประมาณ แปดร้อย Robux ฮะ โอ้เย่ โอ้คลิปนี้เสีย สองพันแปดร้อย แล้วเนี่ย ว้าวนึกว่าจะให้สุ่มกาชาซะแล้วเออมีกาชงกาชาใหม่ไหมไม่มีไม่น่ามีเนาะ <laughs> ไม่มีอะดีแล้วสวัสดีโปจิตา แม่งทรงจาก เค เอฟ ซี เอาไปแดกได้ปะเนี่ยขอดูก่อนมีตัวอะไรใหม่ๆไหมเออไม่มี ทุกคนสามารถแนะนำผมได้นะครับว่าเฮ้ยพี่มึงซื้อตัวนั้นไว้ดีตัวนี้ไว้ดีนะครับมัน limited อะไรเงี้ยเออมันจะหมดเขตหมดอะไรก็ว่ากันไปมาดู rate shop เด้เนี่ยนะครับเออมัน limited ไหมเนี่ยนารูตงนารูตูอะไรพวกเนี้ยเออแต่ไม่อยากเสีย Robux เยอะครับผมช่วงนี้จนโอเคงั้นเราก็ซื้อน้อง Power จังก่อนเลยดีกว่าครับผมในราคาแปดร้อย Robux แต่ตอนนี้เรามีเอ้ากูมีอยู่แล้วเนี่ย กูมีเพชรอยู่แล้ว สองพันเจ็ดร้อย นะท่านผู้ชมซื้อได้เลย เวลเรียบร้อย easy มี skin ไหมน้องมี skin ไหมไม่เอานะตอนเนี้ยแอคโทโฟอะไรเงี้ย มันเป็นผู้ชายโอเคไม่น่ามีนะท่านผู้ชมครับโอเคขอใส่ตัวละครก่อน Power จังใส่ไปเลยเป็น main นี่ใส่กัด <laughs> เดนจิด้วยไปเอาไปเล่นดิเล่นอะไรดีวะเออกูงงไปหมดแล้วเล่นด่านไหนดีวะเนี่ย Sword Dimension โอ้ยด่านเปรตอะไรวะเนี่ยแม่งกูยังเลเวลสามสองเลยพี่ชายพี่ชายกูขอจอยด้วยนะพี่ชาย ดูเวลแต่ละคนห้าสิบยี่สิบสี่ทำไมเขามาเล่นด่านแรกกันวะเออด่าน hard กูงง เริ่มเลยพี่ชายเริ่มเลยมาดูกันครับผมมาแล้วน้อง Power จัง มาถึงต่อยได้นะฮะท่านผู้ชมโอเคต่อยปับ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 เอ้ยขี้แตกไปดิ ท่าแรกเลยฮะ Blood Hammer ค้อนทุบนี่เฮ้ยโคตรตึงท่านี้คือเห็นในอนิเมะฮะท่านผู้ชมโคตรเดือดเลยต่อยสับเยอะเอ้ยเรามี Power จังสองคน เอ้ยเฟียวอยู่เนี่ยเฮ้ยขัดอะไรอะเอากำแพงเออ ขอค้อนทุบอีกทีพี่ ก็ค้อนทุบนี่ต่อไป Blood Spell น่าเป็นเคียวฮะท่านผู้ชมเคียวเอาเคียวโอ้เอาเคียวมาหมุนเล่น <laughs> เอาค้อนทุบปังขี้แตก เฮ้ยเท่เนี่ยต่อไป Blood Sword ฮะโอ้ มาไอ้ไททันเปาะมึงโดนกูแน่มึงโดนไททันคอนไททันคอนกูแล้วก็ไททันขวานเออไม่ใช่ไททัน ต่อไปซอสปั๊มนี่เรียบร้อยโอ้โห มีดาบด้วยเฮ้ยดาบคุณๆนะเนี่ยเอ็กคาลิเบอร์หรือเปล่าเนี่ยเฮ้ยทำไมมันยาวขนาดนั้นมันน่ะโคตรตึงเลยว่ะเอาขวานไปก่อนแล้วก็ทุบทุบสายฝนแห่งเลือด ปั๊บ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  อันนี้ไม่ค่อยตึงเลยครับน้องๆ ขอเปิดดาบอีกทีวิ่งแล้วสับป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 ับนี่นี่โคตรเท่โคตรตึงโคตรอันตรายปั๊บแล้วก็ขวานแทงไปไม่ใช่ขวานเขาเรียกเคียว กูจะไปขวานอย่างเดียวเลยไปเพราะว่าจังน้อยเราจะไปกระทืบบอสหกสิบเมตรกันคิดว่าตึงขนาดนั้นเลยน้องชายทุบด้วยค้อนหนึ่งทีแล้วก็ยัดด้วยเคียวแดดลงมาก่อนหนึ่งลายแล้วก็เปิดซอสฟับฟันชูจ่าเชเร็วกว่านี้อีกคิริตูเร็วกว่านี้อีกเออตายแล้วอุ้ย โอ้ยหน้าตาคนน่ารักเลย โอเคก็จบไปแล้วฮะสำหรับน้อง Power จังเอ้ย skill ถือว่าดีนะครับแต่อยากดูแบบเต็มๆอีกทีหนึ่งต้องไปที่ training หรือเปล่าขอพี่ไปที่ training ก่อนเว้ยอาวุธอะไรเดียวเฮ้ยมันเจ๋งจังวะ อยากให้โคตรเท่เลยพี่ชินอน <laughs> ชินอน เลิกเลิกพา sniper แล้วเหรออุตาจังอุตาจังเจออุตาจังด้วยท่านผู้ชม <laughs> มันมีสัตว์เลี้ยงเป็นไททันเปาะด้วยเฮ้ยนี่ตัวอะไรวะเนี่ยเฮ้ยสัตว์เลี้ยงอะไรวะเนี่ยอ๋อคุณว่าสัตว์เลี้ยงที่ไหนได้นี่มันลูฟี่เกียร์ห้าเข้ามาแล้วขอ test skill หน่อยดิ no cooldown เปิดไว้เออ skill แรกฮะ Blood Hammer เมื่อกี้ขอดูขวาขอดูค้อนแบบชัดๆนี่เออทุบไม่โคตรตึงเลยว่ะ skill ที่สองครับผมเคียวสุดตึง มันใช่เคียวจริงเหรอวะ มันเหมือนลูกศรรีเควียมอยู่นะขออีกรอบได้ไหม มันไม่เหมือนเคียวเลยวะ มึงเห็นเป็นเคียวไหมท่านผู้ชมไอ้หนุ่มมึงมาจากไหนเนี่ยอ๋อ skill กูเอง ไม่เหมือนเคียวเลยต่อไปครับผมสาม ดาบ Excalibur skill เหมือนมันเขาเรียกอะไร เอาแบบของ skill คนอื่นมาใช้อะไรเงี้ยแล้วปัดเป็นสีแดงหรือเปล่าวะดูทรง skill ที่สี่ฝน rain Blood Rain ฝนเลือด ไม่มีลูกศรออกมาด้วยเฮ้ยต่อไปเรามาดูกันไอ้นี่ดีกว่าครับผม Control ไม่ใช่ <laughs> เขาชื่อมาคิมะน้องเดี๋ยวตอนนี้เราซื้อแน่นอนเดี๋ยวดูก่อนใช้ แค่หน้าตาเขาโคตรตึงเลยเว้ย โอ้โห รายละเอียดดีมากครับท่านผู้ชมทรงผมทรงผมเนี่ยใช่เลย ไหนเขาดูด้วยต่อยปกติโอ้สายต่อยเหมือนกันนะเนี่ย <laughs> จะบัดจะมัวจะหำอะไรก็ว่ามา มาดู skill กันก่อนแบงยิงเหรอ กูยิงเลือดออกไปเยอะไปทีจะเข้กระสุนเลือดท่านี้มันคุ้นๆนะเหมือนอ่านมังงะและเคยเจอท่าเนี้ยโดนัทอะ <laughs> skill ที่สองมาดูกันนะ โอ้เป็นเลือดหมุนๆแล้วก็อู้รวมมอนให้ด้วยว้าวโคตรเจ๋ง skill ที่สาม control ควบคุมหุ้ย เฮ้ย อามาเทรัสึ เหมือนเลย ท่าที่สี่ฮะ domination อุ้ยอะไรวะเนี่ย วู้ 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 วู้วู้ อุ้ย อุ้ยอะไรวะเนี่ยกูยังอ่านไม่ถึง กูอ่านถึงแต่เนี่ย <laughs> โอเคซื้อซื้อโอเคกูออกไปซื้อเลยท่านผู้ชม ซื้อเลยพันเก้าร้อยเก้าสิบ Robux นะ เป็น limited ขนาดนี้ไม่ซื้อได้ไง <laughs> buy ไปเลยโอ้โหมึงดูกูเหลือเท่าไหร่เหลือหนึ่งร้อย Robux ครับท่านผู้ชม อย่าลืมไปซื้อเสื้อกูด้วยนะในกลุ่มในเกมผมก็มีเสื้อ ซื้อไปเลย Control มันต้องเก่งแน่ๆมันต้องเก่งกว่าน้อง Power จังแน่นอน character ใส่เลยป้าบเข้าไปไปไปเล่นเลยลองเล่นดูดิมีบอสไหมลงบงลงบอสอะไรเงี้ย กระทืบบอสอะไรเงี้ยมีไหม เอากูกดแล้วท่านผู้ชมไม่รู้เปลี่ยนอะไร ไม่รู้ไหวหรือเปล่าแต่กูกดไปแล้วลองดูลองดูไม่เคยเล่นหมดอะไรอย่างนี้ขึ้นชื่อว่าเป็นมาคิมะก็ต้องเจ๋งอยู่แล้ว มาแล้วจ้าวู้ แม่งเกมนี้ทำแบบโคตรดีเฮ้ยมาถึงเอ้ยมาแล้วเว้ยใจเย็นน้องชายใจเย็นน้องชายเฮ้ยเออ วัยรุ่นปานตะวันเนี่ยมึงอะเฮ้ยทำไมเลือดมันเยอะจังวะนั่นเลือดเหลืออะไรกูจัดเลยแล้วกันหมุนไปหนึ่งทีชุลาปะเปียโอ้โหกูจะฆ่ามึงได้ไหมเนี่ยเอาไปก่อนเลยศาลพระพุทธเจ้า โตเกียวโดมัตสึ นี่โดนโดนมันโดนบ้างมันเลือดมันลดบ้างเปล่าวะเนี่ยเออแทงยับยับหมุนหมุนหมุนออนไลน์เอ้ยได้อยู่แล้วเนี่ยเกือบครึ่งแล้วหายไปเกือบครึ่งแล้วเออเอาคูรามะกูไปแดกก่อนเอ้ ปัดอะไรน้องชายปัดอะไรน้องชาย control ควบคุมปั๊บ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 เออแล้วก็แทงแทงยับยับ โอ้ยเฮ้ยคิดว่าตึงขนาดนั้นตึงเออตึงเออ ลองอะไรไปในซอยยิงพลังเออ เออโอ้โหเหมือนเท่เหมือนเก่งอะน้องไม่ได้แดกไม่ได้แดกมาเลยเออไม่ได้กิน เปิดร่าง control ไปอีกหนึ่งทีใช่ครับผมกูตาย เฮ้ยมึงโหดเกินไปหรือเปล่าเปิดร่างนารูโตะกูมาแทนครับผมท่านผู้ชมนารูโตะกูนี่เป็นไง แข็งแกร่งอยู่แล้วยิงบอลเข้าไปเลยคูรามะ ร่างหมดเซียนโคตรตึง ฟันปะชูลาปะเนี่ย แล้วก็กกจักสังหารบัม ล็อกเล็กเล็กตะซอย ลูกบอลยักษ์ยักษ์ยืดแดดไปหนึ่งที นี่ไงลุมกระทืบสามออนไลน์เอ้าเฮ้ยมันวาร์ปได้มันวาร์ปได้ท่านผู้ชมล็อกเล็กไปก่อนโอ้ยท่ามึงเนี่ยอะไรวะเนี่ย จักรพรรดิเพลิงเหรอเพลิงจริงฮะกูตายเลย เหลือตัวสุดท้ายแล้วบางเนี่ยทีมกู ออลูไมโตมาแล้วออลูไมโต ออลูไมโตฟากไปตุ่มตุ่มตุ่มนี่เท็กซัสแมส เออปานตะวัน จะตายแล้วจะตายแล้วเออเอาเอาตายเอาตายต้องชายเอาตาย กระทืบมันไม่โดนเด้อเรียบร้อยตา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 ยแล้วครับบอสตัวต่อไปอาริสึอาริสึ เอส เอ โอ เร็วกว่านี้อีกคิริตูเร็วกว่านี้อีกเร็วกว่านี้อีกจ้าแทงแทงยับยับกูกูจะตายแล้ววะ เรียบร้อยฮะท่านผู้ชม แพ้ฮะชอบอยู่แล้วเอา hard เลยกัน nightmare เลยดีกว่า เผื่อได้ของดี มามาแล้วยิงก็เลยแบงทีเดียวล่วงชอบจริงอะไรที่มันแบบทีเดียวล่วงทีเดียวล่วงหมุนไปดิหมุนไปดิไอ้น้องยิง ลากหัวคมๆมารู้จักกระเปล่าทีเดียวพอพวกมึงเนี่ยเอ้ยอะไร control แบงยัดทีเดียวแบงตายแบงเฮ้ยเฮ้ยทำไม cooldown skill ไม่ skill ไม่มี cooldown เหรอ อู้เฮ้ยมันมีโอกาสไม่ติด cooldown ได้ด้วย เกินไปหรือเปล่าเฮ้ยมาคิมะแต่ท่านเปาะ ท่านเปาะมานี่หันมานี่แป้งแบงแบงเอ้ยอะไรหมุนเลือดไปหนึ่งทีตาย โคตรโกง ยักชอบเลยมาคิมะหนุ่มๆหลงไหลนะคนเนี้ยหนุ่มๆหลงไหลนี่กูม้วนไปหนึ่งทีฮะ skill เหมือนออกแบบมาให้รู้ว่าทีเดียวจอดหมดเลย control ป้าม ยิงยิง ลากหัวคมๆแล้วก็ม้วนไปหนึ่งที เอาไว้รุ่นลากใหญ่ แก้ผ้าทำไมยิงไปเลยทีเดียวตาย และต่อไปถึงเวลาแล้วใช้ศาลเจ้าขึ้นมาเลยอ่ะ อ้าว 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 เอาบั๊กกันนะผู้ชมเอาบั๊กอ้าวยืนเฉยๆก็ชนะได้ เชี่ยอะไรวะเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยเกมมันหรูกูอยากดูท่าศาลเจ้าตึงๆแม่งยืนเฉยๆเลือดมนลดตายกูจะบ้า ก่อนจากกันไปก็โปรโมท map เราอีกรอบนึงละกันนะครับเมื่อกี้เรารีวิวอะไรนะ power จางนี่เราก็มี power จางด้วยนะผู้ชมมีสองเวอร์ชันนี่เวอร์ชันมีเคียวกับเวอร์ชันมีคอนส่วนใครชื่นชอบมาคิมะก็ตรงนี้ก็มีเลยฮะนี่มีสองเวอร์ชันเหมือนกันส่วนใครชอบเดนจิฮะนี่เลยมีน้องโปจิตะที่ ดูดีกว่าในเกมเยอะเลยนะครับก็สามารถมาซื้อได้นะฮะนี่ราคามีบอกตลอดเลยนะครับจะชอบแบบไหนอันนี้ก็สามร้อยสี่สิบ Robux นะครับน้องโปจิตะเราราคาหกสิบ Robux เองนี่มีเวอร์ชันหัวเลื่อยด้วยนะเดี๋ยวโคตรตึงนะครับมาจัดก็ได้โอเคคลิปนี้ลาไปก่อนนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับพรุ่งนี้เจอกันกับร้านยี่สิบบาทนะจ๊ะไปแล้วจ้า
อยากจะพุ่งทะยานเข้าไป ข้างในใจเธอให้ฉันได้รู้และได้รู้ได้สัมผัสความรักให้ฉันได้ลองได้จับมือเธออยากให้รู้ไหมว่าวันไหนอยากเคียงข้างเธอ ให้เธอได้ลองเปิดใจให้ฉันได้เข้าไป